สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออมื้อนี้มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้สิโยบันป่าที่เทพไปหนาเงินใส่กับบ่มีเออ
แมน
มื้อนี้มื้อนี้กลับบ้านมาพ้อลูกน้อง
ไปเรา
เออเลยสิอยากมาสัมภาษณ์ลูกน้องแน่จัง
เราเอง
เออ
อ่า
ว่าเป็นจังไดแน่ซุมื้อนี่
เป็นคนนี่ละ
เออ เป็นคนเนาะ
แมน
แม่นแล้วเป็นคนอยู่
ครับ
อ่าเมื่อคืนนี่อยู่บ้านเฮามีงานศพเนาะ
นี่
มีงานศพอันมันศพอยู่ใกล้ๆเฮือนเนาะ
แมน
มื้อนี้กินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้ว
เกี่ยว
อ๋อเมื่อคืนนี่เห็นมีเห็นผีเห็นหยังผ่านเนี่ยบ่มีบ่มีบ่
มีครับ
มีมีจักจักจะเห็นจักผี
หาตัว
เห็นสาม
สาม
เออสามเห็นสามโต้
แมน
อืม
นี่
มีผู้ใดแน่
มีเปียกกัน
อ๋อ
อืม
บุคคลที่เพิ่นเว้าไปนั่นคือคนที่เสียชีวิตแล้วเพิ่นเออแนวเห็นนี่นี่เรื่องผีนะวันนี้เขาเรื่องผีเหรอ
อ่า
เออเห็นไหมอ้างหัวนี่หัวเออ
มัน
อืม
อืม
แล้วแต่ละมื้อนี่ชีวิตชีวิตที่ที่ตื่นมานี่นะ
ใช่ไหมดู
อ้ามไปเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ
ล้างถ้วย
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 หุงจาน
ล้างจาน
เออล้างถ้วยหุงจาน
ล้างล้างโต๊ะ
แล้วแล้วผู้ใดเบิ่งงัวซุมื้อ
โอ้ดิมึง
โอ้อ้ายอ้ายเบิ่งงัวก็ก็บ่ค่อยได้ลำบากปานใดเนาะบัดนี้ก็สิมาสุรักสิมาอยู่กับพระอาจารย์อยู่วัด
เออเธอเธอมาเธอเอง
อ๋อ
แมนบ่
อันลูกพี่อยากฮู้นะที่ว่าเห็นผีหลายๆนี่
ผีเปรต
ใส่เออผีเปรตแม่นบ่
แมน
แล้วเวลาเฮาเห็นนี่เฮาใส่บทสวดอีหยัง
มันจะนอนเนาะ
เออท่องจังไดท่องให้ลูกพี่ฟังนิดจักหน่อย
อืม
บทสวดที่ว่าคาถาบ่ได้เนาะมันว่าบ่ได้มันบ่ได้ห้ามครับ คือมันเป็นของของ
เป็นของพระ
เออห้ามเป็นมันเป็นของพระ
อืม
มีหยังสิเว้าให้ลูกพี่ฟังแหน่เอาเว้าเลย
บ่มี
บ่มีเลย
บ่
บ่คิดฮอดกันเลย
ที่หากันดู
คิดฮอดอยู่แมันบ่อืม
ว่าว่าเดี๋ยวบอกทำอย่างนั้นเลยทีเดียว
อ่า
มีต่อตัวบ่มีเพจต่อตัว
โอ้มีผีผีเปรตสองโต้
แมน
นะเอามาเลย มีผีเปรตไผแน่
นี่ปลาปลาแก้ว
ไผนะ
ปลาแก้วมีร้านใจ
อ๋อ
เออ
อ่า
ปลาเอ๋
โอ้ไปเออ่า
มาเจ
มีที่
มาวิน
แม่ยินอ่า
อาแปก
โอ้เอ๊ะเป็กว่าเป็กเป็กอ่าเห็นอยู่ใสเห็นอยู่ใส
เห็นวัด
เห็นอยู่วัดเห็นหมดเลย
เห็นมาเลย
บุคคลที่เขากล่าวมาทั้งหมดนี่เป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เขาบอกว่าเขาเห็น แต่บ่ฮู้ว่าเขาเห็นแบบใดเออเขาเห็นบอกเขาเห็นอยู่วัด อืม
วัดละวัดละห้าละ
อืมสำหรับมื้อนี้นี่ อี พี แรกเนาะ อี พี แรกบ่ทัน
มีอยู่
ผมเอาว่าเอาว่า
คอยคอยไปล้างถ้วยวัดบ่
เออไปล้างถ้วยอยู่วัดอืม
แม่น
อ่า
ล้างถ้วยวัด บ่ได้บ่ได้บุญหลาย
ได้บุญหลายอ๋อโอ้ที่ไปเฮ็ดงานอยู่วัดซุมื้อนี่ได้บุญหลาย
เออ แม่น
อ๋อ
ได้บุญหลายนะ
อืม
เห็นอยู่
บัดนี้ซุมื้อนี่ได้ไปตามหลวงตาหลวงหยังเนี่ยบ่ได้ไปบ่
บ่
บ่ได้ไปเลย
ดู
อืม
ก็บ่ก็ที่ก็ที่พ่อไว้นี่ล่ะ
อ๋อ
เออ
<laughs> คนคนที่เบิ่งเบิ่งมื้อนี้นี่บอกเขาแน่ว่า งวดหน้าเลขออกหยังเออ
มีวันวันเสาร์
วันเสาร์บ่
เออ
บ่เลขไงเลขไง
อันนี้ก็บอกกับวันเสาร์
โอ้เลขไงบ่ออกบ่บอกวันเสาร์
เออ
อ๋อถ้ามันบอกวันเสาร์มันสิออกหยังบอกบอกแน่เพื่อมีคนเบิ่งเขาสิได้ซื้อ
มีอยู่
เออเอาตัวใด
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สักที
เจ็ดสี่
แม่เขา
เจ็ดห้าเจ็ดหกได้บ่เอาบ่
บ่บ่
เออเจ็ดเจ็ดสองกับเจ็ดสี่บ่
สักที
เออขายหน้าซื้อเลยบ่
แล้วบ่
แล้วสิให้เขาไปอยู่ไสบัดนี้ถ้ามันบ่ถือ
เดี๋ยว
อยู่วัดอยู่วัดเนาะ
วัดนี้
เอออยู่วัดมีถ้าว่าซื้อแล้วบ่ถือไปอยู่วัดขายหน้าซื้อบ่ถือก็ไปอยู่วัด เออ
วัดลา
เออ แต่ว่าส่วนมากสิบอกไผบ่เคยพลาดเป็นบ่
แม่น
แม่นเกษตรไปอยู่วัดหมด
วัดมาเลย
<laughs>
หยุด
หยุดหยุดหยุด ลูกพี่เคยเห็นอ้ามร้องเพลงหนึ่งเพลงอีหยังเพลงหมักขามหยังก็
แม่น
เพลงหยัง
ฟังเพลงเพลงไม่สี
เออ
สองสองเพลง
เออ
อืม
ลองให้พี่ฟังในอยจักหน่อยเดี๋ยวบ่
บ่บ่
เอาลูกพี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเอา
บ่เราเราเป็น
บ่เป็นบ่อ๋อ
อืม
โอ้นี่มื้อนี้คือกลับมาบ้านมาพ้อลูกน้องนี่ลูกน้องคนสนิทมือขวาผมเองล่ะเห็นเรามือขวาบ่
แม่น
มือใส่หยังมือใส่หลักดากเนาะ
แม่น
มือขวาตักน้ำนี่เป็นมือขวา
เป็น
เออมือขวาตักน้ำ
แม่น
เดี๋ยวลูกพี่กลับมาอีกก็มาถ่ายอีกเนาะ
ครับ
โอเคถ้ามีคนบอกเขาแน่ฝากกดไลค์กดแชร์
คนแรกใช่เลย
เออแชร์หลายๆของจ่าคิดบอกแห้งจ่าคิด
หลาย อาทิตย์
เออ
อ่า
ฝากเอายกมือนำ
ฝากเลย
ฝากกดกดไลค์กดแชร์ ยกมือก่อน ฝากกดไลค์แชร์จ่าคิดนำเด้อ
เออตัดเด้อ
ถ้ามีคนเบิ่งหลายๆเดี๋ยวอ้ามสิมามามาเว้าอีกเนาะ
ก็เป็นคนหลาย บอกมันไม่กู
เออสิไปหาเรื่องมาเว้าอีก
อันนั้นผีผีปัง
เออบ่ต้องผีมาเว้าให้ฟังเออ ขอบคุณครับ
ครับ
อืม